โยโอไฮสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อเซนนะโอเคครับผมวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะครับซึ่ง รู้สึกว่าผมเจอประตูด้วยนะครับผม oh my god นะแล้วทำไมคุณเห็นผมแบบว่าไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะผมตอนนี้ผมอยู่กับโหมด Creative นะผมจริงๆแล้วเมื่อวานผมได้ cast ไป คลิปหนึ่งนะครับผมอัดไปได้สักประมาณ 20 กว่านาทีครับผมยังไม่เจอบอสนะครับปรากฏว่าผมได้เลิก cast ไปก่อนนะครับผมโดยการกด F10 กับเกมนี้นะครับผม F10 ของผมก็คือยังไงอะเลิกแบบ ยังไง <laughs> แบบว่า pause คลิปเอาไว้ก่อนนะผมหยุดคลิปเอาไว้ก่อนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับผมจอฟ้าโอ้โห หายไปทั้งหมดครับผม save ก็หายครับผมเพราะว่าเกมอ่ะยังไม่ทันได้ save ครับผมก็หายไปทั้ง save ไปนะผมต้องมาแบบครีเอทีฟใหม่แล้วผมวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรที่เรายังไม่ได้ดูนะผมขอโทษจริงๆครับผมเมื่อวานจอฟ้านะผมโคตรเครียดเลยนะผมอัดไปฟรีๆแล้วผม20 นาทีอ่ะ อู้ เซ็งแล้วผมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเมื่อวานเป็นการผจญภัยเล็กๆน้อยๆนะผมซึ่ง ผมได้อธิบายเกี่ยวกับ Sugar Factory ไปเยอะพอสมควรแต่ตอนนี้กูก็จำ <laughs> ไม่ได้แล้วนะผมโอเคนะเราจะไปดูกันดีกว่าว่าเรายังไม่ได้เจออะไรนะครับผมนี่ของผม Candy Craft นะเรามาดูอันนี้เราเจอกันหมดแล้วนะผมอันนี้ก็เจอแล้วนะอันนี้อะไรอ่ะ Jelly Sentry Lock มันเป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไรครับผมก็ขอไว้ด้วยครับผมถ้าใครที่อยากติดตามต่อแต่คงเป็นไปไม่ได้แล้วครับผม ไอ้ มันต้องใส่บล็อกลงไปเปล่า ครับผม เอ้ยมึงจะเอ้ยทำมะเขืออะไรครับผมเดี๋ยวมันทำไมได้ครับผม Sentry Lock ด้วยครับผมเหมือนจะล็อกไว้นี่ครับผมคือแรกนี่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะเคยเจอครับผมแต่ว่าขุดแม่งแตก กูละเพลียนะฮะโอเคครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่า spawn Candy Pig นายโอเคครับผมรู้สึกจะมีเยอะกว่านี้นะโอ้แป๊บนึงมีมงกุฎด้วยผมยังไม่เคยใส่มงกุฎอันนี้นะ Water Mask โอ้หน้ากากป้องกันน้ำโอเคครับผมอันนี้มันเป็นชุดอะไรอะมันเป็นชุดสีขาวไม่ได้ครับผมต้องเอามาลองให้หมดนะโอ้ยสอนทองคาราเมลโบโอ้โหกู เครียดเลยมีคาราเมลโบร <laughs> เดี๋ยวเรียกอะไรอะ อะไร Jelly King วาดเดี๋ยวนะมันเป็นอะไรจ้าเขาจะปล่อยพลังโอ้โห ผมบอกว่าจะไม่ทำงานใน Creative Mode ซะด้วย เดี๋ยวก็ได้ผมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ Game Mode 0โอเค จ้าอ้าว เฮ้ย อะไรครับผม โอ้ แม่งมีการชาร์จ ยิง โอ้โหเดี๋ยวมันแรงแค่ไหนครับผม ผมจะลองยิงใส่สัตว์ประหลาดเอ้ยมันไม่มีสัตว์ประหลาดนี่หว่ากูลืมไปนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น game mode 1ครับผมแล้วก็ เราจะมาดูกันเอ้ยเดี๋ยวกูลืมแต่งตัวนะฮะเอ้ยอะไรนักหนาโอเคครับผม skin ใหม่ล่าสุดเอ้ยไม่ใช่เก่าเก่ามากครับผมโอเคนะเป็นจอมโจร <laughs> ยังเป็นจอมโจรคิดอยู่เลยเดี๋ยวอันนี้เป็นยังไงจะยิง โอ้ ไม่ได้ต่างอะไรไปจากเดิมนะผมทิ้งก่อนนะทำอะไรไม่ได้นะผมกากนะฮะจริงๆมันไม่กากครับผมจริงๆกูไม่รู้วิธีใช้ <laughs> มันไม่รู้วิธีใช้มากกว่านะโอเคครับผมลองไปดูดาบรุ่นใหม่ล่าสุด เฮ้ยดาบนี่ดาบแล้วผม เอามาอันนี้เป็นกุญแจด้วยนะครับ มีกุญแจ dungeon กุญแจอะไรด้วยนะผมโอ้โหผมยังไม่เคยเจอเลยนะครับรู้สึกว่าล่ะการที่เราจะปลดบอสเราต้องใส่แบบกุญแจมั้งครับผมอันนี้ Mysterious Egg มันเป็นอะไรครับผม อาร์ม อาร์ม มันใช้ยังไงครับผมอาร์ม ชิบหายโอเคครับผมทิ้งไปก่อนนะเดี๋ยวดูอย่างอื่นนะผม อันนี้เราเจอแล้วผม คืออันนี้เป็นหมูครับผมเป็นหมู candy cane นะวันนี้ creeper ครับผม creeper อันนี้ sugar นะครับผมอันนี้ choco dog โอเคครับผมอันนี้ gummy bunny ครับผมอันนี้ เอ้ยใช่จริงๆด้วยคาราบีนะผมเป็นผึ้งนะอันนี้ก็เป็นอะไร ผมยังไม่เคยเลยผม villager เหรอ คล้ายๆมนุษย์ประชาชนไม่ใช่ครับผมคล้ายๆเป็นมวลมหาประชาชนนะฮะ เอามาอันนี้อะไรวะ พีซไม่รู้ครับผม เฮ้ย ขนมผิงใช่ป่ะ อ้าวขนมผิงหายเป็น farmer พร้อมนะ <laughs> เป็น farmer ด้วยนะผม เอ้ยเป็นนัก farmer จอ ตัวเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอะไรครับผมมันเป็น farmer ไปทำงานรออยู่ fucking bitch เดี๋ยวมันหนีเราเลยครับผม เดี๋ยวมันเป็น farmer เป็น <laughs> farmer อะไรวะแล้วไม่รู้จักครับผมอันนี้นะครับต้น spider egg โอเคครับผมอันนี้เป็นแมงมุมอันนี้เป็นปลาครับผมอันนี้อะไร lemon jelly egg เฮ้ยเลมอน เดี๋ยวเพลงมึงจะโอ้โห โอเคยัง เฮ้ย เฮ้ยโอเคนะผมเป็นเลมอนเหรอวะ เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงโอเคครับผม เรามาดูครับผมว่ามันจะ drop อะไรเฮ้ย มึงไม่ drop เยลลี่อะไรกูหน่อย <laughs> กูละเพลียนะครับ ก็อันนี้ก็เอาไปแล้วอันนี้เอาไปแล้วอันนี้อะไร strawberry jelly egg วู้ มีสตรอเบอรี่ด้วยครับ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะนาย เจ้าโอเคแม่งมึงไม่ drop อะไรให้กูเลยเหรอ เฮ้ย มันไม่ drop เลยเหรอผม ไม่ใจเลยนะไปหาอะไรที่มัน drop ดีกว่านะฮะอันนี้อะไรอะ Honey Amble มันบอกว่าแล้วผมบอกว่ามึงสามารถได้ยินเสียงจาก underground มึงสามารถได้ยินเสียงจากใต้พื้นแล้วเพลงมาเปิดแข่งกันนำ มะเขือเทศแล้วผมไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวละดู แม่งเพลงแม่งเปิดแข่งกันเลยนะผมอันนี้คาราเมล อันนี้อะไรอะผม Grenadian มันเป็นอะไรอะ Grenadie ดีนี่อ่ะอ่านไว้ <laughs> อ่านว่าไงวะอันนี้มิ้นท์นะผม Mint jelly egg เอ้ยรสมีรสมิ้นท์ด้วยเหรอวะโอ้โหมึงกระโดดแบบ โอ้กระโดดแบบโคตรคล่องอะนะโอ้โหมีเยอะจริงๆครับผมอันนี้เป็นแบบมิ้นท์นะฮะเราทิ้งไปเลยดีกว่าผมอยากจะเจออันนี้อะไร พีซ โอ้ my god นี่หรือเปล่าครับผมบอสนะดูอ๋อ บอสจริงๆนะผมบอสจะเป็นอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง จะต้องเจอพลังขั้นสูงสุด กูลืมไปใช้ไม่ได้ใน Creative Mode แป๊บหนึ่ง โอเคอ๋อแม่ง stun กู อย่า กูไม่มีข้าวโอ้ไม่นะไม่ เฮ้ยเหี้ยจะ stun กูอีกแล้ว <laughs> แม่งเดี๋ยว but first โอเคเดี๋ยวโอเคครับผม <laughs> but first ก่อนนะครับผมไม่ไหวไม่ไหวนะครับ Let me take the selfie ไอ้ทุย นะครับผมขอเอาอะไรดี แอปเปิลทองแอปเปิลทองเนี่ยครับผม มึงโดนกูเดี๋ยว จะอ้อ อย่าเพิ่งอ้อ เดี๋ยวกูจะบิน ฉันจะบินไป ลาลาลาเดี๋ยวจะบวกกัน1-1ใช่ไหม ได้อย่านะจะ อ้าวเฮ้ยอ้อเข้าหัวกูอีกโอ้ย ไอ้ลูกธนูเกียน โอ้ยโอ้ยอย่าโอ้โหยังครับผมยัง เจอวิสาดกูหน่อย ตึงโอ้โห เป็นไงถึงกับจุกเลยใช่ไหมเฮ้ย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 โอ้โหแม่งมีการไม่รับผลเวทและกับดัก <laughs> โอเคไปเฮ้ยแม่ง ไม่ มันไม่เป็นไรเลยครับผมบินแป๊บ เอาทีงี้นี่ลงมาด้านล่างเลยนะ มา เป็นไงแกอยู่ด้านล่างแล้วสู้ไม่ไหวหรอกโอ้ พระเจ้าอ้อ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน โอ้ เดี๋ยวโดน แม่งหน้ากูจะแหก มึงสตันได้เจ็บเดี๋ยวไม่ท้าอ้อ อยู่ ไม่อยากจะพูดนะ โอเค อ้อไม่โอเคแล้วอ้อ โอเค อ่ะโห เป็นรถมินมากมาย แล้วหายไปไหนครับผม เฮ้ยโอ้ มึงนี่ตายยากจริงอ้อโหมีการระเบิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว อย่าบอกนะเฮ้ย ไม่ตายเหรอ มันไม่ได้ เฮ้ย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 ไม่เอานะผมไม่เอานะ มึงเกินไปแล้ว เกินเยียวยานะผมเกินเยียวยาเลยนะไม่ได้ไม่ได้ครับผม ตบไปแม่งตบแม่งตบแม่งอ้อ นะครับไม่ไหวไม่ไหว โอเค โอเคโอเคตบมันไปเรื่อยๆครับผมจนกว่ามันจะอมเหรียญนะ โอเค เอา โอ้เจริญนะโยมนะครับผมสู้มันไม่ได้ <laughs> สู้มันไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าจะต้องมีแบบอาวุธในการฆ่ามันโดยเฉพาะนะผม มันไม่ตายสักทีอะนะฮะโอเคครับผมเราจะได้เปลี่ยนตัวนะฮะ กูละกลุ่ม <laughs> ต้องมีอะไรสักอย่างฆ่ามันได้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจริงๆก็ไม่ได้อยากจะตัดจบสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า มันไม่มีทางเลือกเฮ้ย queen นี่อะไรอะ Gingerbread Man Sugar อันนี้อะไรครับผมเป็น queen เหรอโอ้ โอเค mini boss ด้วยครับผม ผมว่าผมน่าจะตีมันตายอยู่นะครับแม่งบอสเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแม่งมีการ heal เดี๋ยว <laughs> มีการ heal ตัวเองด้วยเหรอวะเดี๋ยวตบสดๆก่อน โอเค โอเคนะจ๊ะโดนตุ๋ยมันแล้วไม่ได้แดกผมหรอกอ้าเฮ้ยมึงจะอาทำหอยแล้วผม เดี๋ยวมันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอครับเมื่อกี้มันสีฟ้าเหรอนะฮะแต่รถต่างๆโอเค โอ้ได้แผ่นซีดี แล้วได้กุญแจด้วยนะครับผม ได้อะไรมาบ้างครับผมอันนี้ได้ อ๋อเวลาตกจากที่สูง damage ลด 30% ชิมิ ใช่จริงๆด้วยนะผม โอเคนะฮะต่อไปเอาเร็วเอาอย่างอื่นอีกครับผม นี่อะไร เกือบ <laughs> ตัวอะไรวะโอ้ mini boss ด้วยเดี๋ยวตบก่อนเฮ้ยมึงอึดมากครับผม ไม่ได้ครับผมมึงอึดจริงๆเดี๋ยวเพลงมึงจะโอ้โหไม่ได้เข้ากับฉากที่กูต่อสู้เลยนะครับ โอเคบวกกัน 1-1 อ่ะเฮ้ย ไม่ได้ครับผมไม่ใช้ไม่ได้ในโหมดครีเอทีฟกูก็ว่าทำไมมันไม่ยอมทำกูไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยมา อ๋อ อ๋อพระเจ้าอย่างฟินเลยเดี๋ยว but first อ๋อ but first โอ้โห อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ยกูจะเข้าใกล้มึงได้ไหมเนี่ยโอ้ย โอเคในเมื่อมึงเล่นธนูกูก็เล่นธนู อย่า โอเคกระโดดขึ้นมา จะ โอ้ พระเจ้า เกินไปนะเกินไปอ้าว อ๋อเหี้ยขี้โกงอ๋อ แป๊บนึงเจอชาร์จพลังวงแหวนอ๋อดูจะโอ้โหกู ตึมรุมรุมโอเคอ้าวเฮ้ยไม่โอเคแล้วอ๋อ อย่าเพิ่งโอ้ย โอเคโอ้ยไม่โอ กินแป๊บ but first โอ้ย let me กินโอ้ย อ้อ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วมึงนะมึงมานี่ จริงๆเลยนะต้องให้สั่งสอนชิมิ รู้หรือเปล่าว่า game mode 1โหดร้ายแค่ไหนอี <laughs> กูโกงไว้ปะวะนะเดี๋ยวเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหแม่งธนูนี่เป็นควงเลยนะครับเก็บทีนี่กูมันเลยนะนี่มึงยิงที64อันเลยหรือไงครับผมยิงทีละ1ชุดนะ ได้อะไรมาครับผม โอ้ ได้แผ่นสีฟ้ามา ได้ AV <laughs> โอ้ยเป็น record ซะด้วยครับผมเราต้องมีเครื่องเล่น DVD ก่อนนะฮะเรามาฟังกันดีกว่าครับผม เอาเครื่องเล่น DVD มานะฮะ ไหนว่าเครื่องเล่น DVD นบ ไม่มีเหรอวะ ช่างมันก่อนนะผมตอนนี้เรายังไม่ Sugar Man อันนี้ Jelly King โอ้โหเป็น king เหรอฮะอุ้ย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 ตายยากด้วยครับผม ผมว่า มันไม่จำเป็นนะผมเพราะว่าบอสมันเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยนะ โอเคนะครับผมขี้เกียจตีมันตายแล้วด้วยนะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมเพราะว่าผมได้ทำการอัดซ้ำนะฮะพูดไปแล้ว20นาทีตอนนี้กูไม่ไหว <laughs> กูไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคนะครับใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ